ขอบคุณครับห้ากองฟางเมื่อกี้ก้อนใหญ่มาก
ห้าร้อยมีห้าร้อยป่ะ มีห้าร้อยป่ะห้าร้อยข้างบนให้ห้าร้อยแป๊บนึง
ถ้าคะแนนจากสายตาน่าจะ
แสนแสนหนึ่ง
ประมาณสิบสองล้านครึ่ง เมื่อกี้เลขสามหกครับ
แม่เก๋แม่เก๋
ผมจะไปซื้อตามอ่า
แม่เก๋ข้างบนให้ห้าร้อย
วันนี้ผมได้มาห้าร้อยขอบคุณมากครับขอให้รวยกลับไปประมาณห้าร้อยล้านนะครับ ใครให้มาเท่าไหร่ขอตัวดีคูณเท่านั้นร้อยเท่าพันเท่า
เอาถ่ายรูปให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว
ได้ขอเพลงอะไรจ๊ะ ได้ไหม จูบประจำเลย
มีปากกาไหมคะ
ขอบคุณครับ ครับ จูบประจำด้วย ขอบคุณครับ ไปร้องเพลงนี้ให้หน่อย
อ๋อโน้ตโน้ต
โอเคครับ อืม ได้สิใครไม่ได้ โอ้ยเป็นที่ทางมาเลย
หนูหนูปล่อยเขาลูกแป๊บเดียวแป๊บ
ร้องได้ครับ
ปล่อยเขาแป๊บนึงแป๊บนึงเขาถ่ายให้แป๊บนึงค่ะ
ครับแล้วหมอกล้องให้เราสามโรคเหรอโรคอะไรบ้าง
ความดันเบาหวานมาเลย
ความดันเบาหวานแล้วก็หัวใจ ขอบคุณครับเก็บครบเลย เมื่อกี้นะครับคุณแม่มาถ่ายรูปนะครับจะบอกคุณแม่ว่า ซื้อเคสผิดรุ่นนะครับ นะครับเพราะว่าเคสในบางกล้องเลยนะครับ
เคสยังบางกล้อง
นะ เราอยากดูรูปที่ถ่ายไปมากๆเลย นะครับนะ ขอบคุณครับมา อะไรนะแม่ Amazing สุพรรณ ใช่ไหม ใช่ Amazing สุพรรณไหม ไปไหมจำจันไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ ชอบมากเลยนะ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานา ขอเพลงผิดหรือที่ขี้เหร่ของเสรีรุ่งสว่างแล้วก็รักแม่ไม้รายวันแล้วก็จูบมัดจำของแม่อ้อยนะครับ
อะไรจะเยอะคุณอ้อย
แม่ไม้รายวัน
คุณแม่อ้อย
ตอนคุณมาก็บอกว่าอยากกับสามีเป็นไม้มาหลายปียังไม่มีแฟนใหม่ จูบมัดจำ ต่างวิงวอนอ้อนรักพอคราว รักแสนหวานช่ำที่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน โทษว่าผิด ใช่ไหม ที่ไม่ หล่อ ดูมอซอยิ่งนัก เออ รักเธอไม่ได้ อ่ะปิดจ็อบกันกับเพลง ได้ยังไงจ๊ะ
แล้วแต่
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวนะยังไงกันไป
เอารูปคืน แอนแอน
ครับครับครับ
และแอนขอรูปคืน
ขอรูปคืนนะครับ นะ เซ็นให้หน่อย มา มา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกไม่เป็นไรลูก
เพลงปิดจ็อบอันนี้นะครับกับบทเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับ โอเค ขอบคุณแฟนเพลงครับ
เอาไม่ได้เปิด
ขอบคุณแฟนเพลงครับผมปิดจ็อบ
ขอขอบคุณหลายขอบ ข้างบนเกลียวกราวนะจ๊ะ
ส่งท้ายวันนี้นะครับกับบทเพลง ขอบคุณแฟนเพลงครับ
วันนี้มีเด็กๆช่วยไม่ไปนะ มีเด็กช่วยเก็บอะไรไง
เก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ของเทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า
เอาขนมสาลี่แบ่งให้เด็ก
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
สมุดไทย ให้สามี
ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอเทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา
แกะไม่ได้เหรอ
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟนเพลง
ว่ายรอบเลยนะคะชั้นล่างชั้นบน
ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวถ่าย
น่ารักมาก
อ่าขอแสดงให้กับไรอันด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับพี่อย่าเพิ่งไปไหน
อ่ายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
นะเดี๋ยวเรา ขออนุญาตถ่ายรูปกับน้องไรอันก่อนได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวให้ไรอันกลับด้าน
อ่าครับผม
โอเค ไรอันหน้ามาพี่ตรงนี้
ครับไม่ไม่
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเกดเดี๋ยวให้ให้เขาไปให้ก่อนให้เขาไปให้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีคิวให้มอบนะคะแม่
สุดท้ายเขาจะถ่ายรูปไง
นะเดี๋ยวเราจะมีคิวให้มอบเนาะโอเค
เอาได้เดี๋ยวให้เขาถ่ายรูป
เอา อนุญาตนะคะเนาะ
ใส่ใส่แล้วก็เดี๋ยวเขาถ่ายรูป
เขาจะใส่ถ่ายรูป
แม่ขออีกนึง
เขาจะใส่ถ่าย
อ๋อ
มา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 
รูป
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นอยู่กับพี่นะเดี๋ยวให้มอบแป๊บหนึ่งขอถ่ายรูปรวมก่อนนะคะขอถ่ายรูปรวมก่อนเข้าใจวันนี้มีหลายด้อมเนอะทุกคนรักไรอันหมดเลยนะคะโอเค นะเดี๋ยวไปดูรูปเอานะในแฟนเพจของเรานะคะเดี๋ยวลงให้นะโอเคเลยนะหันมาหันหน้ามาทางนี้
ครับ
นั่งตรงนี้เลยนั่งลงนะนั่งลง อ่ะแม่แม่ยื่นหน้ายื่นตาโบกมือโบกไม้นะคะเดี๋ยวให้สามมุมเดี๋ยวมุมนี้รอแป๊บหนึ่งนะคะโอเคสักหน้าแป๊บหนึ่ นะ โอเคนะคะโอเค ด้านด้านด้านล่างพร้อมไหมข้างบนชั้นสูงชั้นสองโบกไม้โบกมือนะคะเห็นทุกคนเห็นทุกคนนะโอเคมองกล้องมองกล้องนะคะ
อ่าโอเค ครับผม
หนึ่งสองสามยิ้ม อ่ะขอกดไลค์กดไลค์เยี่ยมมากหนึ่งสองสามกดไลค์นะคะอ่ะอีกรูปหนึ่งกด love นะกด love หนึ่งสองสามกด love โอ้โห เดี๋ยวขอวิดีโอพอหนึ่งสองสามนะคะพูดนะ love ไรอันนะคะหนึ่งสองสาม love ไรอั
Love ไลอ้อน
น อ่ะอยู่กับพี่แป๊บนึงสองฝั่งเขายังไม่ได้
อ่า
ไรอันคะกระเถิบมาด้านนี้ค่ะลูกเป็นลูกชายแห่งชาติต้องทำใจนิดนึงนะคะ
อ่า
เอออ่ะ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  ไม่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 เข้าไม่เข้าอยู่ด้านนอกนะโอเค เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ด้านบนชั้นสองยิ้มด้วยยิ้มด้วยอ่า หนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามเย้ โอเค ขอฝั่งนู้นด้วยได้ไหม
ครับ
จะได้ครบฝั่งโอเคไหมบ้านเราฝั่งนี้ โอเค มุมนี้ด้วยมุมนี้ด้วย น่ารักนะคะน่ารักนะอ่ะโอเค
ทำงานค่ะ
ฝั่งนี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมด้านบนพร้อม
ทำงานค่ะ
นะคะ โอเค
โอเคครับ
มองกล้องเลยจ้า หนึ่งสองสามยิ้
ไอโบขวาง โบเต็มจอเลย
มค่ะโบกมือโบกไม้น่ารักนะ
ไอตูดโบอย่างเดียว
โอเคขอบคุณค่ะ นะเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยกับไรอันแล้วก็แน่ๆตรงกลางใครยังไม่ได้มอบของเดี๋ยวขอเป็นแถวเนาะให้เจ้าหน้าที่เราช่วยจัดนิดนึง
แป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่ง
นะคะ โอเคเนาะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
คือต้องทำเวลานิดนึงพอดีนะมีงานต่อใช่ไหมลูก
ครับ
เนาะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถามไรอันนิดนึงระหว่างเขาจัดแถวกันอยู่นะปีนี้กลับมาเวทีเทศกาลเที่ยวงานวัดอีกหนึ่งครั้งรู้สึกยังไงบ้าง
ครับผม ก็ดีใจครับดีใจแล้วก็
เหนื่อยหน่อยนะ
ชอบเลยว่าไกลบ้านนะครับ
หนู เหนื่อยหน่อยนะปีหน้าเอาใหม่
สวยงามแล้วก็เป็นงานที่สนุกแล้วก็สีสีสวยแล้วก็อาหารอร่อยด้วยอ่า
นี่ถ้าพูดถึงงานวัดชอบอะไรที่สุด
ชอบเล่นชิงช้าสวรรค์นะ
มีมีใครอยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์กับไรอันไหม โอ้โห เยอะเลยเยอะเลยนะคะ ให้ฝากผลงานนิดนึงช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ครับ ผลงานนะครับเพลงใหม่ใกล้จะปล่อยแล้วนะครับเราใส่ เอ็ม วี นะครับแล้วก็เอ่อมาหมดนี่ครับจะถึงสุขหกโมงเย็นนะครับหายไปสี่เทปนะไม่ไปไหนนะแม่นะว่ามาถ่ายละครตรงนั้นนะครับแล้วก็ยังอยู่ต่อนะแล้วก็เอ่อละคร workpoint นะครับฝากไว้ด้วยครับ
เรื่องอะไร
หมดเลย
ยังสรุปชื่อไม่ได้ครับยังเขียนกันอยู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อฝากติดตามนะด้อมใครด้อมมันเดี๋ยวฝากติดตามกันได้เนาะอ่ะเอามาเลยค่ะตอนนี้มีใครอยากจะมอบของให้ไรอันเชิญเลยนะคะเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอตรงกลางก่อนนะคะด้านในก่อน
ครับ อ่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวา อ่าตรงกลางก่อนนะครับขอบคุณ
ของขวัญก็
เชิญเลยค่ะเชิญ
ครับ
มาว่ะ
เดี๋ยวซ้ายขวาเราสักครู่นะจ๊ะ
เลยค่ะ ซ้ายขวาเราจะพูดน้องบอกแล้วเนาะ
มีเปล่า
อ่ะมอบเราออกเลยนะแม่นะออกออกฝั่งนู้นออกฝั่งขวามือเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รบกวนแม่เอาของสัมภาระออกมาเลยจะได้แบบไม่ต้องเดินกลับไปเดี๋ยวเดินไปเดินมาแล้วเดี๋ยวแม่เวียนหัวเนาะน้องไรอันน่ารักเนาะมาปีที่แล้วก็น่ารักปีนี้ก็น่ารักปีหน้าอยากให้น้องมา อีกไหม
มา
ใครอยากให้มาอีกขอเสียงหน่อย
อีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผู้บริหารเรานั่งอยู่เสียงดังๆผู้บริหารเราจะได้เชิญมาอีกนะคะใครอยากให้ไรอันมาอีกขอเสียงหน่อย เยี่ยม เยี่ยมมากนะคะเออใครมอบเสร็จแล้วออกเลยนะทำความเร็วนิดนึงเนื่องจากน้องมีงานต่อนะคะเดี๋ยวน้องต้องไปลงเสียงต่อฉะนั้นเดี๋ยวขอความเร็วนิดนึงนะวันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ๆทุกคนเลยน่ารักทุกคนขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะยืนกันเข่าแบบว่าตึงเลยนะคะอ๋อเดี๋ยวปีหน้าหนูจะขอสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์ผ้าอ้อมกับยาหม่องยาทาแก้ปวดเมื่อยแม่ๆ
แม่คุณแม่
มานี่ดิ
ขอบคุณแม่ๆด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวขอด้านในก่อนขอด้านในก่อน
มานี่เลย มานี่ก่อน ทำไมอ่ะ เขาไม่ให้เข้าไงเป็นยังไงลูก
นะคะ ขอขออนุญาตแป๊บเดียวให้น้อง
แม่แล้วแม่อะ
จับมือน้องหนึ่งครั้งแล้วก็ออกเลย
ไม่มาหรอกยาเขาไม่มาหรอกเดี๋ยวร้อง
นะคะเพราะว่าน้องจะต้องไปงานต่อ
ทำไมอ่ะ
น้องต้องทำเวลานิดหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวน้องไม่ทันเดี๋ยวน้องไม่ทัน
ไม่เอาของขวัญไม่เป็นไรลูก
เนี่ยฉันชอบคนรักสามคนนี้มากเลย
ครับ
สามหนุ่มบอยแบนด์พิทักษ์พิทักษ์ไรอันเนี่ย
ทำไมลูก
นี่ปีหน้าถ้ามาอีกอ่ะใส่ชุดหางเครื่องเลยนะจริงๆนะอ่ะขอขอเร็วนิดนึงนะคะน้องจะต้องไปงานต่อนะแม่นะโอ้ยชอบการทำผมทำแหวน
แม่เจ็บแล้ว แม่เจ็บ
เออ นะให้เสร็จแล้วออกฝั่งนู้นเลยจ้ะที่รักเก็บเก็บของไปให้หมดนะแม่นะ
แม่อย่าลืมของกันนะครับ
เออตู้เย็นตู้กับข้าวบางคนหิ้วมาแม่เอากลับบ้านด้วยนะกระเป๋ากระเป๋าระวังทรัพย์สินนิดนึงพอดีคนเยอะนะคนเยอะแม่ระวังทรัพย์สินอันมีค่าเอาเอากอดไว้ด้านหน้านะกระเป๋าเนาะ อ่าน้องรีบไปงานต่อนะคะยังไงเนี่ยขอความร่วมมือ อ่ะอ่ะพอดีพี่ผู้จัดการเขาขอมาว่างดถ่ายรูปนะคะพอดีน้องไปงานต่อเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะขออนุญาตงดถ่ายนะคะแม่แม่ คือจริงๆอ่ะเหมือนปีที่แล้วว่าน้องว่างเนาะเราก็ปล่อยยาวแต่ว่าเดี๋ยวน้องต้องไปงานไปงานต่องดถ่ายรูปนะคะ
แม่แม่
เออมอบมอบเสร็จแล้วก็ไปเลย ขอขออภัยในความไม่สะดวกด้วย อ่ะเอาออกได้เลยขอบคุณค่ะแม่แม่ขอบคุณนะคะ ขออภัยนะคะแม่แม่คือถ้าน้องไม่มีงานเราจะปล่อยปล่อยฟรีแต่พอดีรักน้องเนี่ยจะต้องให้น้องไปทำงานต่อเนาะโอเค
ไม่ไปเลยเหรอ เรียกให้เดีย
เอามา เดี๋ยวขออนุญาตงดถ่ายรูปนะคะ อ่าขออนุญาตงดถ่ายรูปเนาะ อ่ะใครใครมอบแล้วเดินออกด้านข้างเลยค่ะ นะคะเก็บเก็บทรัพย์สินอันมีค่าไปด้วยนะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกทุกท่านแม่ๆทุกท่านเลยก็ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเนื่องจากสถานที่เราก็จำนวนจำกัดเนาะแล้วก็บรรดา
เขาให้เอาขยะออกตรงที่รถจอดอ่ะ ของจะคิดแม่จอดรถแล้วเขาให้เอาขยะออกอย่างเดียว
แม่ๆที่รักน้องไรอันเนี่ยเยอะมากกราบขอบพระคุณด้วยบางคนที่มาจากนราธิวาสมาจากชุมพรมาจากต่างจังหวัดนะคะเออก็ก็ขอขอบพระคุณนะคะกิจกรรมของเรายังไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะลูกค้าเรายังมีโซนกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงนะวันศุกร์หน้าพบกับละครลิงปะกิจโชว์นะคะแล้วก็วันเสาร์พบกับน้องซันและน้องลีโอ
คุณพาด้วยวันนี้
จากเวทีเดียวกับน้อง
ปังมาก